ผู้สามารถสละเลือดเนื้อและร่างกายของตนเพื่อปกป้องเอกราชอธิปไตยของชาติ ถือได้ว่าเป็นผู้กล้าที่หาได้โดยยาก ด้วยเป็นการเสียสละอย่างสูงสุด ทั้งเป็นบุคคลที่มีบุญคุณอย่างยิ่งแก่คนทั้งชาติ การที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้ถือเป็นหน้าที่ที่จะยกย่องเชิดชูบรรดาผู้กล้าหาญเหล่านั้น รวมทั้งติดตามสอดส่องดูแลทุกสุข และอำนวยความสงเคราะห์ อนุเคราะห์มาโดยตลอดมิได้ทอดทิ้ง จำเป็นกรณียกิจที่ควรแก่การนิยมชื่นชมยิ่ง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์หรืออพส จัดตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด และปรับปรุงแก้ไขในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ มีฐานะเป็นองค์การของรัฐเพื่อการกุศล เป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีรายได้ส่วนหนึ่งจากเงินงบอุดหนุนของกระทรวงกลาโหม มีวัตถุประสงค์ในการให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก ทหารนอกประจำการ และผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการรบ รวมทั้งเชิดชูเกียรติแก่ทหารผ่านศึก ตลอดระยะเวลา หกสิบสี่ ปี องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก มีความมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงและพัฒนาการสงเคราะห์ให้กับทหารผ่านศึกในทุกๆด้าน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของทหารผ่านศึก ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี โดยพลเอกชัยวัฒน์สะท้อนดี ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลาหนึ่งปีเต็มที่ท่านได้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ท่านได้ทุ่มเท ความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ กำลังกาย กำลังใจ พัฒนาองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก จนเต็มสติกำลังความสามารถ โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย โดยยึดถือพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมอบให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานว่า การสงเคราะห์นั้นให้สังคมเพื่อให้เขาช่วยเหลือตนเองได้ ไม่ใช่ให้เขาตลอดไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถือว่าทหารผ่านศึกเหล่านั้นเป็นด่านแรกที่ยอมสละเลือดเนื้อชีวิตเพื่อปกป้องรักษาชาติ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีต่อเหล่าทหารผ่านศึก และทรงพระราชทานแนวทางในการดำรงชีวิตตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ทหารผ่านศึกสามารถดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี และสามารถพึ่งตนเองได้ โดยไม่เป็นภาระของสังคม องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจัดการดำเนินงานแบ่งส่วนงานออกเป็นสองส่วน คือ ส่วนกลาง เก้า หน่วย และส่วนภูมิภาค ยี่สิบสาม เขต เพื่อให้ได้รับการสงเคราะห์โดยสะดวกทั่วถึงกัน นอกจากนี้ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ยังได้จัดตั้งหน่วยงานกิจการพิเศษขึ้นอีก หก หน่วย เพื่อหารายได้มาสนับสนุนการดำเนินกิจการขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ปัจจุบัน องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้ให้การสงเคราะห์ในด้านต่างๆ แก่เหล่าทหารผ่านศึกและครอบครัว โดยแยกประเภทการสงเคราะห์ออกเป็น หก ด้านดังนี้ ด้านสวัสดิการและการศึกษา ด้านอาชีพ ด้านเกษตรกรรม ด้านการให้สินเชื่อ ด้านการรักษาพยาบาล ด้านการส่งเสริมสิทธิและเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้ เรียกว่า พระราชบัญญัติองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ดังนั้นจึงกำหนดให้วันที่ สาม กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันทหารผ่านศึก พระองค์จึงทรงมีพระราชดำริจัดให้มีศูนย์ฟื้นฟูบำบัดทหารผ่านศึกพิการ โดยแรกเริ่มจัดตั้งเป็นสถานพยาบาล เป็นกองแพทย์ในความดูแลขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ต่อมากองแพทย์ได้ย้ายสถานที่ทำการมาอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารด้วยพระองค์เอง เมื่อวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม จากกองแพทย์จึงถูกยกฐานะขึ้นเป็นโรงพยาบาลทหารผ่านศึก และได้มีโครงการพัฒนาโรงพยาบาลในด้านต่างๆ เรื่อยมา เพื่อรองรับผู้ป่วยทั้งจากทหารผ่านศึกและประชาชนทั่วไป นอกจากนั้น พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้ทหารผ่านศึกที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทหารผ่านศึกได้ฝึกอาชีพ เป็นการฟื้นฟูสภาพจิตใจอีกด้วย ซึ่งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้จัดตั้งหน่วยงานในการฟื้นฟูบำบัดสภาพจิตใจ และจัดให้มีการฝึกอาชีพ ด้านอาชีวบำบัดและแกะสลักไม้วิจิตรศิลป์ ตลอดจนปรับปรุงและพัฒนาอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ให้ทันสมัย รวมทั้งนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในการปฏิบัติงานอีกด้วย พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนั้น มีนานับประการ สมควรที่ทหารผ่านศึกทั้งปวง จะได้ร่วมสนองพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์และทรงมีพระเมตตาห่วงใยต่อทหารผ่านศึก ด้วยการตั้งมั่นในการประกอบอาชีพโดยสุจริต รักและหวงแหนผืนแผ่นดินไทย และช่วยกันป้องเกียรติและศักดิ์ศรีของทหารผ่านศึกตลอดไป สมดั่งพระบรมราโชวาทที่พระองค์ท่านพระราชทานไว้ว่า ทหารผ่านศึกเป็นผู้มีเกียรติ เพราะได้เสียสละประโยชน์สุขส่วนตัว แม้กระทั่งเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อบ้านเมืองและส่วนรวม ขอให้ภูมิใจและตั้งใจรักษาเกียรติอันแท้จริงที่มีอยู่นั้นไว้ทุกเมื่อ
จำไว้นะลูก เราเกิดมาบนแผ่นดินไทยเนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน จะตายที่ไหน วิญญาณของเราก็คือคนไทย ดังนั้นเมื่อเราโตขึ้นเนี่ย เราจะต้องรักและหวงแหนประเทศไทย เข้าใจนะ
เราคือทหารผ่านศึก จับสาตาวุธ
สาม กุมภาพันธ์นี้นะครับ วันทหารผ่านศึกนะครับ ไปร่วมรำลึกเชิดชูผู้เสียสละนะครับ ไปให้กำลังใจนะครับ ผู้ที่ปกป้องประเทศของพวกเรานะครับ
สวัสดีค่ะ น้ำตาลบุษรันทองชิวจากผู้กองเจ้าเสน่ห์ค่ะ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึก ร่วมรำลึกและเชิดชูผู้เสียสละ มาให้กำลังใจพี่ๆทหารผ่านศึกด้วยนะคะ
สวัสดีครับ มิกบรมวุฒินะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ สาม กุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึกนะครับ ร่วมรำลึกและเชิดชูผู้เสียสละมาร่วมให้กำลังใจพวกเขากันนะครับ เขาเคยเสียสละเพื่อประเทศเรามาแล้ว ประเทศไทยนะครับมั่นคงได้ด้วยทหารครับ ดังนั้นถึงเวลาแล้วครับที่เราประชาชนทั้งหลายต้องไปให้กำลังใจเขาบ้างครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายยงศิลป์วงศ์นิตนนท์ครับ ชื่อเล่นชื่อยอดนะครับ เป็นวันเฉลิมรุ่นที่สามครับ วันที่สามกุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็เป็นวันทหารผ่านศึกนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารผู้กล้าทุกคนด้วยนะครับ
คง อิ่มสุขใต้ล่าธงใต้รงยามโบกสะบัดเอกราชแห่งชาติ